สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันพุธที่ 9 เดือนสิงหาคม 2566 มาวิเคราะห์บอลกับผมอำพลคนดูบอล วันนี้มีลีกไหนที่เตะกันบ้าง เราไปดูกันครับ มีฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับของอังกฤษมีเตะกันอยู่ 6 คู่ครับ แล้วก็มีฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับมีเตะกันอยู่ 3 คู่ แล้วก็มีฟุตบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับมีเตะกันอยู่ 2 คู่ วันนี้ผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับ เน้นๆ 2 คู่ ไปกันที่ฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับของอังกฤษ คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชูบิลี่ทาวน์ครับ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณ 01:45 น.ตามเวลาบ้านเรานะครับ ส่วนคู่ที่2เนี่ยเป็นเบอร์ตันอัลเบียนครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณ 02:00 ตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ดและเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติที่น่าสนใจของคู่แรกกันเลยนะครับผม เป็นคู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดครับจะเจอกับชูบิลี่ทาวน์ ทั้งสองทีมเนี่ยเคยเจอกันอยู่ 1 ครั้งนะครับ เมื่อปี 2012 เป็นลีดยูไนเต็ดครับที่เอาชนะชูบิลี่ทาวน์ไป 4-0 เรามาดูผลงานส่วนตัวของลีดยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผม 10 นัดหลังสุดเนี่ย ชนะไป 2 ครับ เสมอ 2 แพ้ไป 6 นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับคาร์ดิฟซิตี้ไป 2-2 ครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของลีดเนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับ เสียไป 6 เรามาดูผลงานในบ้านของลีดกันบ้างครับ 9 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปได้แค่เกมเดียวครับ เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 4 ครับ นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับคาร์ดิฟซิตี้ไป 2-2 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับโมนาโกไป 2-0 นะครับผม อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นเจ้าบ้าน 9 นัดหลังสุดของลีดเนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับ เสียไป 6 เรามาดูผลงานส่วนตัวของชูบิลี่ทาวน์กันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 2 ครับ เสมอ 3 แพ้ไป 5 นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะเชลแนมทาวน์ไป 1-0 นะครับผม นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกับ นอตส์เคาน์ตี้ไป 1-1 ครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของชูบิลี่ทาวน์เนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับ เสียไป 7 เรามาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดของชูบิลี่ทาวน์เนี่ย ยังไม่ชนะใครเลยนะครับผม เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 8 ครับ นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับสตัวบิดไป 1-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับเวสต์บรอมวิชไป 3-1 นะครับผม อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นทีมเยือน 10 นัดหลังสุดของชูบิลี่ทาวน์เนี่ยทำเงินไปได้แค่นัดเดียวครับ เสียไปถึง 9 เลยนะครับผม ผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับสำหรับชูบิลี่ทาวน์ เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง เป็นฝั่งเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดต่อนะครับ ราคานี้ มาดู 10 นัดหลังสุด 10 นัดหลังสุดของลีดครับ ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งเนี่ยไม่มีราคานี้เลยนะครับผม เรามาดู 10 นัดหลังสุดของชูบิลี่ทาวน์กันบ้างครับ ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งมีอยู่ 1 นัดนะครับผม เป็นนัดที่เสมอกับสโตบิดไป1-1 เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับ ตอนนี้ก็ยัง 2 ลูกครึ่งควบ 3 มาดู 10 นัดหลังสุดของลีดเนี่ยสูงไป 5 ครับ ต่ำไป 5 ส่วน 10 นัดหลังสุดของชูบิลี่ทาวน์เนี่ยสูงไป 4 ครับ ต่ำไป 6 เรามาดูราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง 5 นัดหลังสุดของลีดครับทำเงินไปได้ 4 ครับ เสียไป 1 ส่วนชูบิลี่ทาวน์เนี่ยทำเงินไปได้ 4 เสียไป 1 เหมือนกันนะครับผม มาดูสกอร์สูง 3 ลูกครับ 5 นัดหลังสุดของลีดเนี่ยสูงไป 2 ครับ ต่ำไป 2 แล้วก็เจ้าไป 1 ส่วน 5 นัดหลังสุดของชูบิลี่ทาวน์เนี่ยสูงไป 4 ครับ ต่ำไป 1 ครับ เรามาดูนัดถัดไปของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งลีดยูไนเต็ดเนี่ยพักอีก 3 วันครับ จะเจอกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับ ส่วนฝั่งชูบิลี่ทาวน์เนี่ยพักอีก 3 วันเหมือนกันครับ จะเจอกับสตีฟเนสโบโรนะครับผม คู่นี้เนี่ยอภพลคนดูบอลขอเลือกเชียร์ไปที่ลีดยูไนเต็ดเผด็จศึกในบ้านแน่นอนครับ ยิงแน่ๆครับ 1 ลูกรอลุ้นลูกที่ 2 ได้เลยนะครับผม ผลงานของเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดเนี่ยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ชนะได้แค่ 2 เกมครับ เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 6 ส่วนทีมเยือนชูบิลี่ทาวน์เนี่ยเล่นเกมเยือนมา 10 นัดหลังสุดเนี่ยผลงานไม่ดีเลยนะครับผม ยังเอาชนะใครไม่ได้เลยครับ เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 8 ทั้ง 2 ทีมเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับผม แต่ผมมองว่าเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดน่าจะเอาชนะในบ้านได้ไม่ยากครับ ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดน่าจะปลอดภัยกว่าครับ แล้วก็เชียร์สนุกมากกว่านะครับผม ไปต่อกันที่คู่ที่ 2 กันเลยนะครับ เป็นคู่ระหว่างเบอร์ตันอัลเบียนครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับ เราไปดูสถิติของคู่นี้กันเลยนะครับผม เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับ เจอกันทั้งหมด 7 นัดนะครับผมล่าสุด เป็นฝั่งเบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยชนะไป 2 ครับ เลสเตอร์ซิตี้ชนะไป 4 แล้วก็เสมอกันไป 1 นัดครับ นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป0-0 ครับ อัตราการทำเงินที่เจอกันมาทั้งหมด 7 นัดเนี่ยเบอร์ตันเนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับ เสียไป 4 เรามาดูผลงานที่เบอร์ตันอัลเบียนเล่นเป็นเจ้าบ้านครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกับเลสเตอร์เนี่ยชนะไปได้ 1 ครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 ครับ นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป 0-0 นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับเลสเตอร์ไป 3-1 นะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ย 5 นัดหลังสุดของเบอร์ตันอัลเบียนที่เจอกับเลสเตอร์ทำเงินไปได้ 2 ครับ เสียไป 3 เรามาดูผลงานส่วนตัวของเบอร์ตันอัลเบียนกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 ครับ เสมอ 4 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับแบ็กพูลไป 2-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยก็แพ้กับสกันดอฟยูไนเต็ดไป 2-1 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของเบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับ เจ้าไป 1 แล้วก็เสียไป 5 นะครับ เรามาดูผลงานในบ้านของเบอร์ตันอัลเบียนกันบ้างครับ 7 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 ครับ เสมอ 3 แพ้ไป 1 ครับ นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับสโต๊กซิตี้ไป 1-0 นะครับผม นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกับเวสต์บรอมไป 2-2 ครับ อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นเจ้าบ้าน 7 นัดหลังสุดของเบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยทำเงินไปได้ถึง 5 เลยนะครับผม เจ๊าไป 1 แล้วก็เสียไป 1 ครับ เรามาดูผลงานส่วนตัวของเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 4 ครับ เสมอ 3 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะโคเวนทรีซิตี้ไป 2-1 ครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของเลสเตอร์เนี่ยทำเงินไปได้ 5 ครับ เจ๊าไปเหลือก็เสียไป 4 นะครับ เรามาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ 9 นัดหลังสุดของเลสเตอร์เนี่ยชนะไปได้แค่เกมเดียวครับ เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 5 นะครับ นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับลิเวอร์พูลไป 4-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะนอตแฮมตันทาวน์ไป 1-0 นะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นทีมเยือน 9 นัดหลังสุดของเลสเตอร์เนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับ เจ๊าไป 1 แล้วก็เสียไป 4 นะครับ เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ตอนนี้ก็ยังครึ่งลูกเป็นฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ต่อนะครับ ราคานี้ มาดู 7 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยราคาครึ่งลูกมีอยู่ 1 นัดนะครับผม เป็นนัดที่เลสเตอร์ครับเอาชนะเบอร์ตันอัลเบียนไป 3-1 นะครับ เรามาดู 10 นัดหลังสุดของเบอร์ตันอัลเบียนครับ ราคาครึ่งลูกเนี่ยมีอยู่ 2 นัดนะครับผม นัดนี้ครับเสมอกับเวสต์บรอมไป 2-2 ครับ แล้วก็นัดนี้ครับแพ้กับสกันทอปยูไนเต็ดไป 2-1 นะครับ เรามาดู 10 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ครับ ราคาครึ่งลูกมีอยู่ 1 นัดนะครับผม เป็นนัดที่เอาชนะน็อตแฮมตันทาวน์ไป 1-0 นะครับ เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำของคู่นี้เปิดมาที่ 3 ลูกนะครับ ตอนนี้ก็ยัง 3 ลูก มาดู 7 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยสูงไป 5 ครับ ต่ำไป 2 ถือว่าสูงอยู่พอสมควรเลยนะครับผม มาดู 10 นัดหลังสุดของเบอร์ตันอัลเบียนครับ สูงไป 5 ครับ เจ๊าไป 1 แล้วก็ต่ำไป 4 นะครับ ส่วน 10 นัดหลังสุดของเลสเตอร์เนี่ย สูงไป 6 ครับ ต่ำไป 4 นะครับผม เรามาดูราคาครึ่งควบลูกครับ 5 นัดหลังสุดของเบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยทำเงินไปได้ 3 ครับ เสียไป 2 ส่วนฝั่งเลสเตอร์ครับทำเงินไปได้ 3 เสียไป 2 เหมือนกันนะครับ มาดูสกอร์สูง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง 3 นัดหลังสุดของเบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยต่ำไปทั้ง 3 นัดเลยนะครับผม ส่วนเลสเตอร์เนี่ย5 นัดหลังสุดราคา 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งเนี่ยสูงไป 4 ครับ ต่ำไป 1 ครับ เรามาดูนัดถัดไปของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ เบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยพักอีก 3 วันครับ จะเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยพักอีก 3 วันเหมือนกันครับ จะเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับผม คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอเลือกเชียร์ไปที่เลสเตอร์เผลอเป็นยิงแน่นอนครับ กับราคาที่เปิดมาต่อครึ่งลูกเนี่ยผมว่าไม่เกินจริงสำหรับเลสเตอร์เลยนะครับผม น่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้ครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเลสเตอร์เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับผม ชนะไป 4 ครับ แพ้ไปแค่เกมเดียวครับ ส่วนเจ้าบ้านเบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป3นะครับ ผลงานในบ้านก็ไม่ชนะใครมา3นัดติดต่อกันแล้วนะครับผม นัดนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนเลสเตอร์น่าจะปลอดภัยกว่านะครับผม เอาละครับวันนี้ผมได้คัดทีเด็ดมาให้แล้วครับเน้นๆ2คู่เป็นลีดยูไนเต็ดแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับผมถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือว่าบอลสเต็ปคู่อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ